ผมลองแผ่นนะครับ ทั้ง 3 แผ่นอันนี้นะครับ เป็นแผ่นลงไฟล์เซฟนะครับ ตัวละครครบของ Ultraman นะครับ แล้วก็ Dynasty Warrior 6 แล้วก็ Kamen Rider ทั้ง 3 แผ่นไม่ใช่แผ่นเกมนะครับ ดังนั้นแผ่นพวกนี้เอามาเปิดเล่นเกมไม่ได้นะครับ เอาไว้ลงไฟล์เซฟใส่เมมเซฟ Play 2นะครับ ซึ่งผมเสียบอยู่นะ อันนี้ของผมนะครับ เมมสีแดงนะ แต่สีดำสีแดงเหมือนกันครับ แต่แนะนำให้เป็นเมมแท้นะครับ เมมก๊อปบางตัวอาจจะก๊อปเกมไม่ได้นะครับ หมายถึงเมมก๊อปบางตัวมันอาจจะแบบเอามาใช้กับเซฟเกมเล่นกับเกมบางเกมไม่ได้นะครับ อันนั้นกรณีของเมมก๊อปนะ อันนี้ผมให้ดูเมมเซฟผมก่อนนะครับว่ายังไม่มีเกม เซฟเกมของ Dynasty Warrior 6 Kamen Rider 5 ภาค แล้วก็ Ultraman 5 ภาค ยังไม่มีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาลงทีเดียวให้ดูแล้วก็เปิดให้ดูทีเดียวเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมลงทีละแผ่นนะครับ อันนี้คือ Kamen Rider นะครับ วิธีการลงเหมือนกันทั้ง 3 แผ่นเลยนะครับ ใส่แผ่นเข้าไปเลยนะครับ ขั้นตอนการลงก็จะดูด้านหลังนะครับ ซึ่งเหมือนกันทั้ง 3 แผ่นนะครับ วิธีการลง อุปกรณ์ต่อสายสัญญาณภาพแบบนี้ PH2 to HDMI นะครับ หรือสาย Component 5 หัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงจะใช้ไม่ได้กับโปรแกรมชุดนี้นะครับ ต้องเป็นสาย AV เหลืองขาวแดงแบบนี้เท่านั้นนะครับ สัญญาณภาพถึงจะออกเวลาเข้าหน้าโปรแกรมนะ เมื่อเข้าหน้านี้แล้วนะครับ ให้เลือกมาคำสั่งที่ 2 นะครับ Manager Memory Card Manager แล้วกดปุ่มกากบาทครับ เลือกคำสั่งแรกครับ Install Infinity Manager แล้วกดปุ่มกากบาทครับ นี่นะครับกากบาท แล้วก็กดกากบาทอีกทีนึงครับ เลือกคำสั่งที่ 2 ครับ Install Application กดปุ่มกากบาท เมื่อกดไปแล้วข้อความตรงนี้จะไม่เปลี่ยนทันทีนะครับ รอแป๊บหนึ่งแล้วถึงจะเปลี่ยนนะ ถ้ากดแล้วข้อความเปลี่ยนทันที อันนั้นแสดงว่า MemSafe เสียบไม่ดีนะครับ MemSafe อาจจะเต็มนะครับ ไม่สามารถลงไฟล์เซฟได้นะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาบอกว่า แต่ละแผ่นใช้พื้นที่ในการลงไฟล์เซฟเท่าไหร่ ดังนั้นคุณต้องมีพื้นที่เหลือนะครับ แล้ว อันนี้คือคำข้อความพอเปลี่ยนแล้วแสดงว่าลงสำเร็จแล้วนะครับ ก็กดปุ่มกากบาทได้เลยนะครับ โอเคนะ งั้นเดี๋ยวผมลงแผ่นต่อไปคือ Ultraman นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เลือกคำสั่งที่ 2 ครับ Memory Card Manager กดปุ่มกากบาท คำสั่งแรกเลยครับ Install Infinity กดปุ่มกากบาท กดกากบาทอีกทีนึงครับ เลือกคำสั่งที่ 2 ครับ Install Application แล้วกดปุ่มกากบาท ข้อความจะไม่เปลี่ยนทันทีนะครับ รอแป๊บหนึ่งแล้วข้อความจะเปลี่ยนครับ เมื่อข้อความเปลี่ยนแล้วก็เป็นอันเสร็จครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าข้อความเปลี่ยนทันทีแสดงว่า MemSafe มีปัญหาอาจจะเต็ม หรืออาจจะเสียบไม่ดีนะครับ หรืออาจจะเป็นเมมก๊อปบางตัวที่ไม่สามารถลงไฟล์เซฟเล่นกับเกมได้นะครับ ข้อความเปลี่ยนแล้วกดปุ่มกากบาทครับ ต่อไปผมจะลองแผ่นสุดท้ายก็คือ Dynasty Warrior 6 นะครับ เหมือนเดิมนะครับคำสั่งที่2นะครับ Memory Card นะครับกดปุ่มกากบาท คำสั่งแรกครับ Install Infinity กากบาทข้อความเปลี่ยนกดปุ่มกากบาทเลือกคำสั่งที่2ครับ Install Application กดปุ่มกากบาท รอสักพักข้อความเปลี่ยนครับ ข้อความเปลี่ยนแล้วให้กดปุ่มกากบาทขั้นตอนเสร็จหมดแล้วนะครับทั้ง3แผ่นเดี๋ยวผมมาเช็คให้ดูนะ ที่ผมไม่ปิดฝานะครับไม่ใช่อะไรนะครับก็คือผมไม่อยากให้หูอ่านมันเคลื่อนครับถ้าผมปิดฝาแล้วหูอ่านมันจะเคลื่อนแล้วทำการอ่านแผ่นซึ่งผมไม่มีแผ่นให้อ่านนะครับ ก็คือไม่อยากให้มัน ยิงแสงโดยเปล่าประโยชน์เดี๋ยวมันจะชำรุดเร็วครับ อันนี้เป็นความเข้าใจของผมนะอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้นะครับในความคิดผมนะ โอเคครับเรามาเช็คกัน Dynasty Warrior 6 นะครับใช้พื้นที่ ตัวนี้นะ Dynasty Warrior 6 กดสามเหลี่ยมให้ดูนะครับใช้พื้นที่286 KB นะครับ พื้นที่ตรงนี้ความหมายคือคุณต้องมี 286 KB ถึงจะลงไฟล์เซฟ Dynasty Warrior 6 ได้นะถ้าพื้นที่คุณไม่พอตอนที่คุณลงไฟล์เซฟจากแผ่น ก็ให้ไปลบเซฟเกมอื่นออกก่อนนะครับหรือถ้ามีเซฟเกมของ Dynasty Warrior 6 อยู่แล้ว และเสียดายเซฟเก่าก็แนะนำว่าให้หาเมมตัวอื่นที่ไม่มีเซฟเกมนี้นะครับไม่งั้นมันจะเซฟทับคุณต้องลบออกแล้วเซฟลงไปใหม่นะ ต่อไปก็เป็น Ultraman ครับอันนี้นะครับ Ultraman 1 2 3นะครับแล้วก็4 5 1 2 3 4 5นะครับอันนี้ชื่อผมแก้เป็นชื่อเพจผมนะดังนั้นไม่ได้ชื่อ Ultraman อย่าเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมันชื่ออะไรเนี่ยไม่ใช่ Ultraman ไม่ใช่นะครับ ชื่อผมแก้เป็นเพจหรือเบอร์โทรผมเท่านั้นเองส่วนโลโก้คือ Ultraman นั่นแหละครับนะ เห็นไหมครับ ซึ่งพื้นที่ในการรวมของแผ่น Ultraman นะครับทั้งหมด434นะครับ เซฟ5ภาคตรงนี้ครับเวลาลงมันจะลงทีเดียว5ภาคถ้าคุณไม่ต้องการภาคไหนคุณเนี่ยผมไม่เอาภาคนี้ผมลบทิ้งได้เลยนะครับไม่จำเป็นครับเกิดเราไม่มีแผ่นภาคนี้เราลบทิ้ง นะครับเราไม่ต้องไปสนใจไม่จำเป็นต้องใช้5ภาคเพียงแต่ว่าเวลามันลง5ภาคถ้าผมแยกเป็นทีละแผ่นแผ่นละภาคก็ได้นะครับผมก็ทำได้แต่ มันก็จะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่สำหรับคนซื้อก็เลยคิดว่ามันใส่ได้5ภาคก็ใส่ไปเลยแล้วกันแก้ได้5ภาคก็แก้ไปนะครับก็เลยใส่ไปนะครับส่วนคุณก็ไปลบเอาเองซึ่งพื้นที่ในการลงที่ผมบอกรวมทั้งหมด5ภาคคือ434ดังนั้นตรงนี้ต้องมีพื้นที่เหลือ434 KB ในการลงทั้งหมดเซฟ5ภาค นะครับพอลงเสร็จแล้วคุณอยากจะลบภาคไหนทิ้งก็ลบไปเลยครับ จะลงใหม่กี่ครั้งก็ได้ครับนะ ถ้ามีภาคเก่าเซฟอยู่ก็อย่างที่บอกครับ ไม่อยากเสียดายเซฟเก่าก็ หาเมมตัวอื่นมาแทนนะ โอเคงั้นต่อไปเป็น Kamen Rider นะครับ ก็คือ Masked Rider อันนี้ครับ1 2 3 4 5นะครับ5ภาค 1 2 3 4 5 Kamen Rider นะครับ พื้นที่ในการใช้ทั้งหมดคือ 313 KB นะครับอย่าลืมนะดูที่ตรงนี้นะ ของผมมี 5,000นะผมพออยู่แล้ว แต่ของคุณมีถึงไหม 313 KB นะครับถ้าไม่มีไม่พอก็ไปลบเซฟเกมอื่นออกนะครับ เมื่อเราลงแล้วเหมือนเดิมครับ มันจะออกมา 5 ภาคนี่ครับ ถ้าอยากจะลบทิ้งก็ลบได้ครับ ไม่สนใจก็ลบไปเลยครับ เฮ้ยผมไม่มีภาคนี้นี่ไม่มีภาคนี้คุณก็ลบไปเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน หรือถ้าอยากจะลงลบไปแล้วหรืออยากจะลงใหม่หรือว่าเล่นไปแล้ว มันไม่ดีอยากจะลงเซฟใหม่ก็ทำได้ครับ ไม่จำกัดครั้งนะจนกว่าแผ่นจะเสียนั่นแหละโอเคนะครับ ก็ถ้าให้ดูก็คือทั้งหมด 3 เกมนะครับตอนมีคาเมนไรเดอร์ Ultraman แล้วก็ Dynasty Warrior 6 นะครับ ทั้ง 3 แผ่นไม่มีปัญหานะครับ ลงไฟล์เซฟใส่เมมเซฟได้ปกตินะครับ ก็เอาเมมเซฟตัวนี้แหละครับที่คุณลงไฟล์เซฟนี่แหละ เอาไปเล่นคู่กับแผ่นเกมของคุณเองที่มีอยู่นะครับ อย่างที่บอกแผ่นนี้ไม่ใช่แผ่นเกมนะครับ ดังนั้นแผ่นนี้เปิดเล่นเกมไม่ได้ มันจะต่างกับแผ่นเวอร์ชันอื่นที่ผมทำที่ผมแก้ตัวเกมก็ปลดล็อกไปเลย แต่อันนี้มันเป็นแผ่นลงเซฟนะครับ ไม่ใช่แผ่นเกมนะโอเคนะครับ แผ่นไม่มีปัญหาทั้ง 3 แผ่นนะครับ เปิดใช้งานลงเซฟได้นะครับ